สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Jirawan Channel สิพาไปเบิ่งวิธีเลี้ยงหมูเนาะค่ะพี่น้อง เลี้ยงหมูป่าแบบบ่ต้องเสียเงินพอบาทจ้ะ ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าเราให้หมูกินอิหยังน้อ หาอาหารแบบใดคือจั่งว่าบ่เสียเงินจ้ะ ไปเลยค่ะ นี่จ้าพี่น้องจ๋า เรามาเก็บผักบุ้งค่ะพี่น้อง ผักบุ้งนำคลองน้ำหลายหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ค่ะ มีแต่งามงามต้นใหญ่ใหญ่อวบอวบจ้า มื้อนี้ก็พาหลานมาเก็บผักหมูเนาะจ้ะสองคน ให้เขาเป็นผู้เก็บ ให้อาเป็นผู้เอาใส่รถเนาะค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยบ่ต้องเสียเงินพอบาทเดะจ้ะ เลี้ยงก็เลี้ยงง่าย ให้กินหยังเงาะก็กินค่ะ คันว่าเราเลี้ยงหมูแบบบ่ต้องลงทุนซื้อ แต่ว่าเราก็ต้องขยันเดะพี่น้อง ขยันมาเก็บอะค่ะ ขยันมาเก็บให้เขากิน ทั้งเก็บผักหมูทั้งเล่นน้ำ ม่วนเขาล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่เบิ่งแหน่นี่ โอ้ย หลายอีหลีค่ะ หลายเต็มคลองยาวอาดลาดไปเลยค่ะ สุดคลองพู้นล่ะจ้ะ เก็บบ่โดนก็เต็มรถพี่น้องเอ้ย มันหลายค่ะ แป๊บเดียวหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็พอแล้ว ไปค่ะพี่น้อง พอแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ นำไปเบิ่งเด้อจ้ะ ว่าเอาไปให้แล้วเขาสิกินบ่ค่ะ ไป ฝากกดไลก์กดติดตาม Jirawan Channel แหน่เด้อค่ะพี่น้อง มีเรื่องราวดีดีก็สิมาเว้าสู่กันฟังใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ